แจน้ำตาล ทำไมไม่ไปรับที่สนามบินนะ เฮ้ย
กลับมาแล้วเหรอ
เฮ้ยกลับมาแล้วเหรอ
ทำอะไรกันอะ
แกไม่รู้อะไรว่าการนอนห้อยหัววันละ10 นาทีจะทำให้สมองดีแก่ช้าหน้าใสเพราะว่าสมองต้องการเลือดไปเลี้ยงอย่างสม่ำเสมอ
งั้นไปเข้าห้องน้ำหมดนะ ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
Natural Room ไง
แล้วไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ไปดูในตู้เย็นดิอาจจะมีน้ำเหลือ
แห้งอะไรขนาดนั้นนะ
น้ำหมด เพราะต้องรอกรอง เราอยากดื่มน้ำจากธรรมชาติก็เลยต้องกรองน้ำดื่มเอง
ใช่
ไปเกาหลีมา3 เดือน พวกแกเปลี่ยนไปเยอะจริงๆว่ะ อินไซเวอร์ แต่ ฉันมีของมาฝากนะ คิดว่าเหมาะกับพวกแกตอนนี้มากๆเลย
อะไรอ่ะ
Laneige Water Bank Blue Hyaluronic
ธรรมชาติจริงปะเนี่ย
มา
เดี๋ยว อะไรอ่ะ
เดี๋ยวท้าให้
ผิวนุ่ม ชุ่มชื่น
เติมน้ำให้ผิว Laneige Water Bank Blue Hyaluronic
Water Bank Blue Hyaluronic
ทิวลี่ทวินช็อกโก้กลิ่นส้มและกลิ่นบลูเบอร์รี่ 2 ชิ้นจัมโบ้อร่อยฟินช็อกโก้ฟรุตตี้ทิวลี่ทวินเวเฟอร์อร่อยฟิน 2 ชิ้นและทิวลี่ทวินเวเฟอร์แบ่งกันฟิน 2 บาททิวลี่ทวินฟินเวอร์ช็อกเกม2ชิ้นและทิวลี่ทวินอร่อยฟิน 2 ชิ้น 2 บาท
น้ำตาล แกไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ไม่อยากดูทีวีแล้ว ออกไปเล่นข้างนอกกัน
ชวนไปนอกบ้านอีกแล้ว
ตลอดเลย น้ำส้ม
โอ้ย
เย้ โหโคตรถึงเมื่อก่อนอะสมัยที่เราชอบเล่นด้วยกันอะ
จริง น้ำตาลชอบชวนออกไปเล่นนอกบ้านประจำเลย
งั้นเราไปเล่นข้างนอกกันป่ะ ฟิวย้อนวันเนี่ย
เอานี่
ไปไหม
ไปกัน
โอ๊ย มันนี่นะ
น้ำตาล
น้ำตาล
แกไม่เหมือนเดิมอะ
แกไม่เหมือนเดิมอ่ะ
หรือว่าแกไม่สนิทกับพวกเราแล้ว
โอ๊ย เหมือนเดิมนั่นแหละไม่เหมือนเดิมตรงไหนเล่า แต่ว่าถ้าจะให้มาเล่นแบบเด็กๆไปวิ่งตากแดดถ้าหน้าฉันหมองแล้วก็มีริ้วรอยขึ้นมาจะทำยังไงเล่า
เอ้าก็นึกว่าเรื่องอะไร
ลองนี่ไปดิ
รอนี่ไปดิ เฮ้ย
เฮ้ย LANEIGE เลยสิ
ลาเนเลดี้ซี
อยากชวนคุณมาลอง plus กัน สมัครฟรี รับทันทีตั้งแต่ plus แรก ยิ่งดูหนังเยอะ ยิ่ง plus เยอะ ดูหนังฟรีแบบพรีเมียมได้ง่ายๆ เฮ้ย
มา plus กันต่อกับเตดีกว่า plus แล้ว plus อีก ยิ่ง plus ยิ่งได้ reward เยอะมากแบบ plus plus ยัง
ยังไม่หมด Plus Pack เพิ่มดูหนังเริ่มต้นแค่ 69 บาท สำหรับนักเรียนนักศึกษาราคาน่ารักสุดๆ
น่ารักขนาดเนี้ยจะปล่อยให้ดูหนังคนเดียวได้ไง ราคา 69 บาท มีเพื่อนชวนเพื่อน มีแฟนชวนแฟน มา plus กับเราเยอะๆนะครับ ชอบดูหนังขนาดนี้ อย่าลืมสมัคร SF Plus
Plus Pack เพิ่มไม่ต้องจ่ายรายเดือน
สมัครฟรี reward เยอะแบบ plus plus SF Plus พวกเรา plus แล้ว คุณ plus ยัง
อยากชวนคุณมาลอง plus กัน สมัครฟรี รับทันทีตั้งแต่ plus แรก ยิ่งดูหนังเยอะ ยิ่ง plus เยอะ ดูหนังฟรีแบบพรีเมียมได้ง่ายๆ SF Plus นนน Plus แล้ว คุณ plus ยัง